เนาะ มื้อเช้านี้ อัน pet control เอาน้องมาส่งเพิ่นว่าคันเอาน้องมาส่งแล้วแม่น้องสิมาหากันมาอีหลีพี่น้อง นี่กำลังสิมาตุ้มมารุมเอาลูกไปที่บ่ เออ เพราะว่าน้องบินบ่แข็ง สองสามมื้อสองมื้อที่แล้วแม่ก็เลยเรียกกับ pet control มามาอั่นรับน้องไป เพราะว่าน้องรู้สึกว่าน้องสิบ่แข็งแรงสินะ แต่มื้อเช้านี่เพิ่นเอามาส่งมาไว้หม้องเก่านี่ล่ะ เพิ่นว่าเดี๋ยวแม่เขาก็สิมารับเพิ่นซั่นเพิ่นว่ามาอีหลีแหมเบิ่งเด้อมาเห็นไหมเบิ่ง มารับลูกอีหลีแหม เออ เข้าท่าเนาะ คนที่เฮ็ดงานกับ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 สัตว์กับอิหยังนี่เพิ่นรู้เนาะเบิ่งแล้วล่ะนางสิมาตุ้มมารุมเอาลูกนางไปพี่น้องน่ะนางนางบอก เบิ่งแล้วนางสิบินตามแม่นางไปบ่ เออ โอ้เป็นจั่งซี้เนาะ ก็ความรู้ใหม่เด้อพี่น้องข้อยก็บ่รู้ดอกแต่ว่า น้องบ่ค่อยสิบินข้อยก็ มื้อนั้นเห็นเจ้าข้อยลงคลิปบ่น้องนั่งตากฝนอยู่แม่นบ่ล่ะ คืออีโตนข้อย